ส่วนที่เราใช้ทำน้ำพริกน้ำปลาเราก็จะมีแค่ 2-3 อย่างเองนะคะ เราก็จะมีพริกจินดาแดง พริกขี้หนูเขียว มีมะนาว มีกระเทียมนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำน้ำพริกน้ำปลาไข่เจียว เราก็เพิ่มหอมแดงลงไปนะคะ คราวนี้เรามาหั่นกันนะคะ หั่นมะนาวก่อนนะคะ ถ้าเรากินมื้อเดียวที่เดียวเราก็ทำนิดเดียวก็ได้นะคะ เราก็บีบน้ำมะนาวแยกไปเลย ใส่ถ้วยไปนะคะ เราจะทำไม่ให้ดำนะคะ อยู่ได้ 3-4 วันรับรองไม่ดำเลยนะคะ แล้วก็หั่นพริกจินดาแดงเลยนะคะ พริกขี้หนูแดงก็ได้ พริกขี้หนูแดง ขี้หนูเขียว พริกขี้หนูสวนแดงเขียวนะคะเพื่อนๆ ก็หั่นกระเทียมนะคะ ชิ้นเล็กๆ บางๆ หั่นเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ถ้วยเลยนะคะ ทั้งพริกแดงพริกเขียวนะคะ กระเทียม เสร็จแล้วน้ำมะนาวที่เราบีบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราเทน้ำมะนาวแช่พริกกระเทียมไว้อย่างนี้ทิ้งไว้สัก 1 นาทีนะคะ พอได้ 1 นาทีแล้ว เราก็เอาน้ำปลาอย่างดีใส่ลงไปสัก 4-5 ช้อนโต๊ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำมากทำน้อยนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปสักช้อนชานะคะ น้ำตาลนี่จะเป็นตัวช่วยให้น้ำพริกน้ำปลาของเรามีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เราก็คนเคี้ยวไว้ เราก็คนให้เขากินเลย หรือว่ากินไม่หมด เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ พริกกระเทียมของเราจะไม่มีสีดำ น้ำปลาจะไม่ดำนะคะ เพราะว่าเคล็ดลับของเราคือเอาน้ำมะนาวแช่พริกกับกระเทียมไว้สัก 1 นาทีก่อนค่อยเติมน้ำปลาและน้ำตาลนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ แล้วก็เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ